เพิ่งเปิดเดือนกุมภาเดือนแรกนะคะ ยอดขาย สองแสน ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ค่ะ แล้วก็เดือนที่สองเดือนนี้เดือนมีนา
อืม ค่ะ
ครึ่งเดือนก็ได้ไปประมาณ สามแสน กว่าแล้วค่ะ
ครึ่งเดือนก็ได้ไปประมาณสามแสนกว่าแล้วค่ะ
เราโฟกัสที่การขายแบบออนไลน์เป็นหลัก เป็น Delivery เป็นหลักเมนูข้าวหน้าปูล้นถ้วยเนี่ยจะเป็น signature ของทางร้านเลยนะคะ ก็จะได้เนื้อปูทุกส่วนในถ้วยเดียว ก็คือมีปูก้อน ก้ามปู ไข่ปู แล้วก็มันปู สองร้อยเก้าสิบ บาท สามารถทานได้หนึ่งคน แต่เป็นหนึ่งคนที่แบบอิ่มๆ จุกๆ แบ่งทานได้สองมื้อ หรือว่าบางคนก็คือกินสองคนถ้วยเดียวก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่กีตาร์พาไปดู อี พี หนึ่งนะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปดูทุกซอกทุกมุมของธุรกิจร้านอาหารในด้านที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปดูธุรกิจร้านอาหารแบบ Delivery ไม่มีหน้าร้านก็ขายอาหารได้ แถมมีรายได้หลักแสนด้วยนะอ่าอยากไปดูแล้วล่ะสิไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับร้านนะคะที่มีกระแสแรงมากๆใน TikTok นะคะ ขอต้อนรับคุณอิงฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอถามคุณอิงฟ้าก่อนค่ะว่าเราอะเริ่มต้นธุรกิจนี้ได้ยังไงคะ
จุดเริ่มต้นที่เลือกมาเป็นร้านวิถีชาวเกาะเนี่ย จริงๆแล้วมันเริ่มต้นมาจากการที่ที่บ้าน
ค่ะ อืม
ทำขนมจีนน้ำยาปูอร่อยค่ะ แล้วก็อยากที่จะเอามาขายให้คนอื่นได้กิน
อืม
เพราะมันมีคนที่ฝากทำฝากหิ้วกันไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราอยากจะหาอะไรที่เหมือนกับว่าเราสามารถใช้วัตถุดิบจากทางใต้ได้ เพราะว่าจริงๆที่ผ่านมามันมีคนฝากเราซื้อปู ส่งมากรุงเทพส่งมาชลบุรีอะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเยอะเราเลยรู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสหนึ่ง พอเราจะเริ่มขายเป็นขนมจีนน้ำยาปูอ่ะ มันก็กลายเป็นว่ายังไม่มีจุดเด่นที่จะมาดึงว่าแบบทำยังไงลูกค้าถึงต้องซื้อร้านเรา
อืม
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรที่เป็นกระแสอ่ะมันก็นานเนาะกว่าจะโตได้อ่ะก็เลยหาอะไรที่มันจะสามารถดึงดูดลูกค้ามาได้เร็วค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเรามั่นใจในเรื่องของรสชาติแล้วก็คุณภาพอยู่แล้ว สุดท้ายก็ออกมาเป็นเมนูข้าวหน้าปูล้นถ้วยที่เอ่อเป็นไอเดียมาจากการที่เราได้ทานอาหารกันที่บ้านเนี้ยค่ะ แบบให้เราได้กินเยอะพอเท่าที่เราอยากกิน
งั้นตอนเนี้ยค่ะเราเปิดกี่สาขาแล้วแล้วก็มีสาขาไหนบ้าง
ตอนนี้นะคะสาขาแรกเริ่มต้นจากที่เอ่อเป็นเวียงจันทร์ค่ะ สปป.ลาวค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เราทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียเป็นหลัก มันดัน mass มาถึงกลุ่มลูกค้าคนไทยที่บอกว่าอยากให้เปิดที่ไทยบ้าง
อืม
แบบที่ไทยมีขายไหมสุดท้ายเราก็เลยอ่ะมาที่ไทยเป็นสาขาที่สองค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีสาขาสุทธิสารเป็นสาขาที่สอง แล้วก็สาขาที่สามคืออยู่โซนปากเกร็ด
อืม
ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ประมาณเดือนเมษาก็จะเป็นสาขาที่สี่ค่ะ เปิดที่ขอนแก่นค่ะ
อันนี้ต้องถามหน่อยว่าทำไมเราถึงเลือกไปเปิดที่สปปลาวเป็นสาขาแรกคะ
เพราะว่าเราเห็นโอกาสค่ะ ก็คือเหมือนแบบเรื่องของประเทศลาวเนาะ สปป.ลาวที่เขาค่อนข้างเติบโตเร็ว มีคนหลายกลุ่มที่เข้าไปทำธุรกิจ แล้วก็ เอ่อเราเห็นโอกาสว่าเราชอบไปเที่ยวตรงนั้นอยู่แล้ว คือเราชอบที่นั่น อยากจะหาอะไรทำที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีอาหารทะเล ในขณะที่คนลาวเนี่ยไม่ได้มีอาหารทะเลสดๆให้ได้ทาน
อืม
เราก็เลยลองค้นหาข้อมูล survey ดูตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายเราเห็นช่องว่างแล้วก็โอกาสทางการตลาดเราก็เลยเข้าไปค่ะ เราก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่มีคนอื่นทำเพราะว่ามันยุ่งยากมากๆ process ในการทำการรักษาคุณภาพวัตถุดิบ
ค่ะ อืม
ให้เหมือนกับตอนที่แบบทานสดๆริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือมันยากตรงนี้ก็เลยพอเข้าใจแต่ว่าเราก็ซิกแซกหาทางไปจนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราอะเหนือกว่าคู่แข่งคนอื่นๆ
คิดว่าอย่างแรกเลยคือการนำเสนอให้ลูกค้าเห็นค่ะว่าลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างอ่าก็คือคืออาหารเนี่ยเราอร่อยอยู่แล้วคุณภาพดีอยู่แล้ว ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ร้านอาหารหลายๆร้านควรจะทำแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเราจะทำยังไงต่างหากให้ลูกค้าได้รับรู้ว่าอาหารของเราทำไมคนถึงควรกิน ซึ่งเราก็มานำเสนอในเรื่องของความได้ปูเยอะจนแบบเยอะสะใจเลยกินจนอิ่มจนจุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่สุดท้ายคือถ้าเราไม่ได้นำเสนอให้ดี
อืมอืม ค่ะ
ลูกค้าก็จะไม่มีทางรู้ว่าอาหารของเราอร่อยแค่ไหนน่ากินแค่ไหนค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะไม่เปิดหน้าร้าน
ตั้งใจตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าจะไม่เปิดหน้าร้านเพราะว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจจะทำธุรกิจอาหารเลยและรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากมันวุ่นวายมากก็เลยไม่เคยคิดจะทำเลยจนกระทั่งเรามาทำจริงเราก็ปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเองเราโฟกัสที่การขายแบบออนไลน์เป็นหลักเป็น
อืมอืม
Delivery เป็นหลักแล้วก็หาวิธีตอบโจทย์ลูกค้าแทนคือแค่การทำหลังบ้านเรื่องของวัตถุดิบอะค่ะมันก็ค่อนข้างจะยากแล้วก็หนักพอสมควรแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องมารอหน้าร้านอีกอะไรเงี้ยการนึ่งปูการอะไรทำให้ลูกค้ารอนานแล้วเรากลัวว่าเอ่อถ้าต้องมีพนักงานเสิร์ฟอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะ
อืม
service ลูกค้าได้ไม่ดีเท่าที่ควรถ้าเราไม่ได้ลงมาคุมเองขนาดนั้นก็เลยเลือกที่ว่าทำ Delivery ดีกว่าแล้วก็เอ่อเราจะได้ไปถึงลูกค้าได้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ด้วยค่ะ
อืม ได้ค่ะแล้วถ้าสมมุติเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องมีเงินทุนเท่าไหร่แล้วก็วางแผนยังไงบ้าง
ของฟ้าไม่ได้ใช้เงินทุนเยอะเลยคือฟ้าตั้งใจว่าแบบเวลาทำธุรกิจอะไรคือเราจะใช้ทุนน้อยที่สุด
ค่ะ
เท่าที่เราจะทำได้ค่ะแล้วก็เริ่มต้นจากความสามารถที่เรามีอะไรทำเองได้ทำอะไรทำไม่เป็น
ค่ะ
เรียนรู้ฝึกเอาอย่างแบบคอนเทนต์กราฟิกอะไรเงี้ยทุกอย่างคือฝึกเองไม่ได้ผ่านการเรียนมาก่อนค่ะแล้วก็เราทำเองได้ทุกอย่างอ่ะมันประหยัดต้นทุนเนาะแล้วก็ไม่ต้องพึ่งคนอื่นมากคือถ้าสมมติว่าเราแต่พึ่งคนอื่นบางครั้งอะต้นทุนเราสูงขึ้นคือเท่าไหร่ก็ไม่จบมีเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่พอเราก็เลยอาศัยความสามารถตัวเองเป็นหลักแล้วก็ที่เหลือก็คือให้ตัวสินค้าเนี่ยมัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
present ตัวเองออกมาค่ะก็เลยจะใช้เงินทุนไม่เยอะแล้วก็ที่เหลือก็คืออยู่ที่เราจะบริหารยังไงให้ออกมามีคุณภาพที่สุดแล้วก็คืนทุนเร็วที่สุดค่ะ
แล้วเรามีวิธีการตั้งเมนูยังไงคะแล้วก็ตั้งราคาขายยังไง
การตั้งเมนูนะคะเราเริ่มต้นมาจากดูว่าเรามีวัตถุดิบอะไรอะไรที่เราอยากให้ลูกค้าได้ลองอย่างฟ้าเนี่ยคือถ้าเราทานปูเราจะแกะปูเนื้อปูออกมาเนาะมันจะได้ออกมาเป็นสี่ส่วนแบบคร่าวๆใหญ่ๆนะคะก็คือเนื้อปูก้อนก้ามปูไข่ปูแล้วก็มันปูสี่ตัวเนี้ยเราคิดออกมาเป็นเมนู signature ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานเนื้อปูทุกส่วนในถ้วยเดียวก็จะเป็นข้าวหน้าปูล้นถ้วยตัวนี้มันมาจากการที่ว่าถ้าเกิดว่าต้องเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะก็เลือกไม่ถูก
อืม ค่ะ
<laughs> แล้วเราก็เลยแบบว่ารวมทุกอย่างไปเลยแล้วค่อยแยกเมนูออกไปตาม Request ของลูกค้าค่ะคือพอเราเริ่มทำเริ่ม
ค่ะ
test เนี่ยลูกค้าก็จะบอกว่ามีปูก้อนล้วนไหมขอแบบชอบก้ามอย่างเดียวก้ามอย่างเดียวได้ไหมหรือว่าชอบแค่สองอย่างเลือกไม่ถูกอันทุกอย่างทุกเมนูเนี่ยมันมาจากที่ลูกค้า
อืม
request เลยว่าขอสองอย่างขอสามอย่างได้ไหมก็เป็นเมนูอื่นๆออกไปค่ะในส่วนของการตั้งราคานะคะก็เริ่มแรกเลยก็คือหนึ่งคือดูทุนของเราเนาะแต่ว่าอย่าลืมการคิดต้นทุนอย่าดูแค่ต้นทุนวัตถุดิบ
ค่ะ
ต้นทุนค่าข้าวค่าบรรจุภัณฑ์มีต้นทุนค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างพนักงานด้วยเราจะต้องมีต้นทุนแฝงพวกนี้เท่าไหร่ในแต่ละถ้วยค่ะแล้วก็จะมีเผื่อไว้ส่วนที่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เราอาจจะคาดไม่ถึงอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอออกมาเป็นราคาแต่ว่าราคาเนี่ยเรามองว่าคุณค่าที่เราให้กับลูกค้าค่ะราคาเนี่ยลูกค้าเขาจ่ายแล้วเขาสบายใจไหมคุ้มค่าสำหรับเขาไหมเพราะว่าสุดท้ายเวลาลูกค้าซื้อของลูกค้าไม่ได้ดูที่ราคาแต่ลูกค้าดูว่าเงินที่เขาจ่ายไปอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เขาได้อะไรกลับมานั่นแหละคือสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับแล้วก็เราเลยมองจากความรู้สึกในมุมของลูกค้ามากกว่าค่ะร้านอาหารส่วนใหญ่จะชอบเน้นว่ากำไรน้อยแต่ทำเยอะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราอ่ะเคยทำแบบนั้นมาแล้วแล้วเราเลยเข้าใจว่ากว่าจะได้กลับมามันยากแล้วมันนานแล้วร้านเองอ่ะในวันที่เราต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้นหรือในวันที่เรามีค่าใช้จ่ายบางอย่างเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจต่างๆอะไรเงี้ยเราจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าลูกค้าหายไปแม้กระทั่งแบบแค่ไม่กี่คนเราก็เลยเน้นเรื่องของการแบบว่าทำทุกอย่างให้มันคุณภาพที่สุดแล้วร้านก็ต้องอยู่ได้ด้วยและมีเงินเหลือมากพอที่จะไปทำการตลาดไปพัฒนาคุณภาพวัตถุดิบได้หรืออย่างปลาที่แบบว่าเอ่อเรารับอาหารรับวัตถุดิบจากชาวประมงโดยตรงเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะไป
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
support ชาวประมงโดยตรงได้ด้วยเนี่ยค่ะ
อืม ช่วยแนะนำเมนูเด็ดของทางร้านได้ไหมคะหรือว่าเมนูไหนที่ลูกค้าแบบสั่งเข้ามาเยอะ
ค่ะถ้าเป็นเมนูข้าวหน้าปูล้นถ้วยเนี่ยจะเป็น signature ของทางร้านเลยนะคะก็จะได้เนื้อปูทุกส่วนในถ้วยเดียวก็คือมีปูก้อนก้ามปูไข่ปูแล้วก็มันปูสองร้อยเก้าสิบบาทสามารถทานได้หนึ่งคนแต่เป็นหนึ่งคนที่แบบอิ่มอิ่มจุกๆแบ่งทานได้สองมื้อหรือว่าบางคนก็คือกินสองคนถ้วยเดียวก็ได้ค่ะเมนูถัดไปจะเป็นข้าวคลุกมันปูค่ะจุดเริ่มต้นมาจากการที่ชาวบ้านบอกว่ามันปูมีเยอะมากเอาไปทำอะไรดีไหมเพราะว่าเราอะรับของเขาแทบทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่ามันปูตอนแรกเราไม่ได้ใช้เยอะ
อืม
สุดท้ายเราก็เลยลองไป create เมนูขึ้นมาก็นึกถึงตอนที่เรากินข้าวแบบเราแกะเอามันปูออกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราคลุกกับข้าวกินมันอร่อยซึ่งตัวนี้ก็คือจะมีมันปูประมาณครึ่งถ้วยเลยค่ะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเนื้อปูส่วนอื่นๆซึ่งตัวเนี้ยลูกค้าสามารถคลุกเองได้เลยว่าชอบความนัวความฉ่ำแค่ไหนแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวขนมจีนนะคะตัวนี้ขายดีมากก็คือมีขนมจีนน้ำยาปูก้อนกับขนมจีนน้ำยาปูล้นถ้วยค่ะความต่างก็คือถ้าเป็นขนมจีนน้ำยาปูก้อนค่ะเราจะมีเนื้อปูแล้วก็ปูก้อนอยู่ในน้ำยาปูอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าขนมจีนน้ำยาปูถ้วยเนี่ยก็เพิ่มมันปูก้ามปูแล้วก็ไข่ปูนะคะวางบนขนมจีนเผื่อว่าลูกค้าจะได้ทานเนื้อปูได้ครบทุกส่วนได้เลยเหมือนกัน
อย่างร้านนะคะค่อนข้างเป็นกระแสใน TikTok มากๆเลยอย่างต้าถ่ายไปก็เจอแต่หน้าข้าวข้าวหน้าปูล้นเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อันเนี้ยค่ะคิดยังไงกับการใช้โซเชียลมีเดียในปัจจุบันนะคะในการทำการตลาด
คิดว่าสำคัญมากเลยค่ะ ถ้าเราแค่ถ่ายรูปข้าวหน้าปูล้นถ้วยของเราอะลงแอป Delivery
อืม
แค่นั้นแล้วเราไม่ทำอะไรเลยรอแค่ลูกค้าเข้าว่าเราจะขายได้ไหม
อืม
เพราะลูกค้าไม่มีทางรู้เลยว่าข้าวของเรามันดียังไง เอาแค่เขาต่อให้เขากดเข้าแอปมาแต่เขาเห็นรูปอะรูปมันไม่ได้บอกทั้งหมด แต่พอเราเอาออกมานำเสนออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้เขาเห็นว่าข้าวหน้าปูล้นถ้วยมีดียังไงได้เนื้อปูเยอะแค่ไหนทำไมถึงล้นถ้วย
อืมค่ะ
อันเนี้ยมันเลยกลายเป็นการดึงลูกค้ามาโดยคือลูกค้าแบบเข้ามาหาเราเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนเราอยู่กับโซเชียลมีเดียแทบทั้งวันเนาะแต่แค่ว่าเราจะทำการตลาดวิธีไหนให้เขาเห็นเรา
ใช่ ค่ะ
ให้เขาสนใจเราแล้วก็อยากทานอาหารของเราค่ะ
ก่อนเปิดร้านอะเรามีการวางแผนการตลาดแล้วก็โปรโมชั่นยังไงคะเพื่อดึงดูดใจลูกค้า
ตอนแรกแอบกังวลอยู่ว่าลูกค้าจะกล้าลองไหมต้องทำไซส์เล็กไหมหรืออะไรไหมเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งมามันให้ปริมาณเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็คุณภาพความสดอะคือเราแบบเรามั่นใจมากๆค่ะ เราก็เลย หาทางทำคอนเทนต์ทำให้ลูกค้าอยากได้ลองกินดูเงี้ยค่ะ ก็คือจะเน้นเราอาจจะมีหลายเมนูก็จริงมีข้าวมีขนมจีนแต่เราเลือกที่จะโชว์อย่างใดอย่างหนึ่งที่คิดว่าคนต้องอยากลองก่อน
อืม ค่ะ อืม
ก็จะเริ่มจากข้าวหน้าปูล้นถ้วย แล้วก็บรรยายให้เขาดูว่าเออเขาจะได้ทานเนื้อปูเยอะแค่ไหน
อืม
มันอร่อยยังไงเนื้อปูสดเนื้อปูหวานยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็พอลูกค้าได้มาลองเราก็ค่อยนำเสนอตัวอื่น
ค่ะ
เข้าไปเพราะจริงๆอย่างขนมจีนน้ำยาปูก้อนจนทุกวันนี้แทบไม่เคยทำคลิปเลยลงไปแค่คลิปเดียว
อืม
จากแบบในขณะที่ข้าวหน้าปูล้นถ้วยคือหลายสิบคลิปแหละ
ค่ะ
แต่ขนมจีนน้ำยาปูก้อนยอดขายก็ตีคู่มาเหมือนกันค่ะ คือมันมาจากการที่ลูกค้าทานข้าวหน้าปูเนี่ยแหละ หรือเปิดมาแบบดูออเดอร์ดูเมนูใน FoodStory แล้วก็เห็นอ้าวมีขนมจีนด้วย
ค่ะ
ก็สั่งขนมจีนเพิ่มมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าลูกค้าติดใจ แต่ว่าถ้าเรานำเสนอขนมจีนตั้งแต่แรกอ่ะคนอาจจะยังไม่ได้สนใจขนาดนั้น เราก็เลยเลือกที่จะเอาตัวที่มันว้าวกว่าค่ะ มาชูเป็นตัวเด่นก่อนให้ลูกค้าได้ลองค่ะ
อันนี้แอบกระซิบได้ไหมคะว่ายอดขายแบบต่อเดือนอะเท่าไหร่
ถ้าเอาแค่สาขาในไทยนะคะก็หลักๆอ่ะสุทธิสารเนาะเพราะว่าปากเกร็ดเพิ่งจะเปิดค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นของสุทธิสารเพิ่งเปิดเดือนกุมภาเดือนแรกนะคะ ยอดขาย สองแสน ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ค่ะ แล้วก็เดือนที่สองเดือนนี้เดือนมีนา
อืม ค่ะ
ครึ่งเดือนก็ได้ไปประมาณ สามแสน กว่าแล้วค่ะ
ครึ่งเดือนก็ได้ไปประมาณสามแสนกว่าแล้วค่ะ
รู้สึกว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำให้ลูกค้าจริงๆแล้วพอเขาชอบอ่ะเขาก็กลับมาเป็นยอดขายให้เราเหมือนกันแล้วก็เป็นการบอกต่อเหมือนกันค่ะเพราะว่าช่วงแรกอะที่ร้านอะลูกค้าก็ซื้อคนละถ้วยถ้วยสองถ้วยมาแบบตามยอดขายก็คือแบบขั้นต่ำตลอดแต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นคนนึงสั่งแบบอย่างเมื่อเช้าขนมจีนน้ำยาปูก้อนเก้าถ้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือใน FoodStory อะค่ะมันจะมีตัวที่บอกว่ายอดคำสั่งซื้อเฉลี่ยต่อลูกค้าหนึ่งออเดอร์เท่าไหร่ตอนแรกเราสังเกตว่ายอดจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่า
อืม ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆผ่านไปสักพักนึงเอ้ยมันขึ้นเป็นสี่ร้อยตอนนี้มันกลายเป็นหกร้อยอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เราเห็นชัดขึ้นแล้วพอเรากลับไปนั่งดูยอดขายอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้ว่าอ๋อลูกค้าเริ่มซื้อกันแบบไม่เริ่มไม่มีใครซื้อหนึ่งถ้วยแหละตอนนี้กลายเป็น
อืม ค่ะ
สองสาม ถ้วยจนถึงแบบ เจ็ดแปด ถ้วยกันซะเยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นตัวการันตีว่าโอเคที่เราทำไปให้กับลูกค้าครั้งแรกอะเขาชอบเขามั่นใจเขาถึงกล้ากลับมาซื้อเยอะขนาดนี้ค่ะ
อืม แล้วเรารู้ไหมคะว่าในช่วงเวลาไหนที่ลูกค้าแบบสั่งเข้ามาเยอะที่สุดอย่างเงี้ย
ดูจากในระบบเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกอะถ้าเกิดว่าอยู่หน้าร้านนะพนักงานหน้าร้านหรืออย่างฟ้าที่เฝ้าร้านเองบางวันเนี่ยเราก็จะรู้ว่าช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นอ่ะความรู้สึกเลยนะคือเที่ยงกับเย็นแต่ฟ้าเพิ่งไปดูในระบบมาโอเคช่วงเย็นอะเป็นช่วงที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งถูกแล้วก็คือห้าโมงถึงหกโมงเย็นแต่สิ่งที่เราไม่เคยคิดเลยคือช่วงสิบโมงคือช่วงที่รองลงมาค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือรองลงมาแบบกราฟเฉลี่ยใกล้กันมากกับช่วงห้าโมงเย็นต้องขยับเวลาเปิดร้านค่ะเพราะตอนตอนแรกร้านเปิดสิบโมงแต่ว่าพอเรามาดูข้อมูลแล้วก็เริ่มเห็นว่าลูกค้าสั่งสิบโมงเยอะเหมือนกันนะเราก็เลยขยับเวลาเปิดร้านเป็นแปดโมงค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ใช่ก็คือมาจากการวิเคราะห์ระบบหลังบ้านเลยถ้าเกิดเอาแค่เซนส์เราเราคงคิดว่าแค่เที่ยงกับเย็นแล้วเราก็คงแบบไม่รู้เหมือนกันว่าเอ่อพวกผลประกอบการหรือว่าวิธีการซื้อต่างๆของลูกค้าเป็นยังไงแต่ว่าพอเราได้มาดูพวก
อืม ค่ะ
Data หลังบ้านอ่ะก็เลยเข้าใจแล้วเราก็รู้จุดว่าเราควรจะทำการตลาดแบบไหนควรจะ
ค่ะ
broadcast ยังไงหรือว่าทำโปรโมชั่นอะไรให้มันตอบโจทย์กับวิธีการสั่งอาหารของลูกค้าที่สุดค่ะ
งั้นช่วยบอกวิธีสั่งให้หน่อยค่ะว่าต้องสั่งยังไงดูจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะวิธีสั่งอาหารถ้าเกิดว่าลูกค้าเจอจาก TikTok จากเพจอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถกดที่ลิงก์เข้ามาได้เลยปกติเราจะมีลิงก์หน้าโปรไฟล์เนาะกดเข้ามาปุ๊บแล้วก็เราจะดึงลูกค้าเข้าไลน์ก่อนลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งได้ด้วยตัวเองแต่ว่าถามว่าทำไมถึงดึงลูกค้าเข้าไลน์เพราะว่าพอดึงเข้าไลน์แล้วค่ะแล้วลูกค้าไปกดสั่งหลังจากเข้าไลน์แล้วอะมันจะมีแจ้งเตือนสถานะออเดอร์บอกลูกค้าตลอดว่ารับออเดอร์แล้วทำอาหารแล้วจัดส่งแล้วมันทำให้แอดมินไม่ยุ่งเพราะก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ดึงลูกค้าเข้าอะแอดมินก็ต้องคอยเช็คลูกค้าตามตลอดเลยเสร็จหรือยังถึงไหนแล้วก็คือเราจะมีตัว
อืม
rich menu เนาะขึ้นมาว่าเป็นสั่งอาหารด้วยตัวเองคือเราขายช่องทางหลักจะเป็นผ่านระบบออนไลน์ออเดอร์ของ
ค่ะ
FoodStory นะคะแล้วก็แค่ กรอกชื่อกรอกเบอร์โทรเลือกเมนูอาหารเลือกหมุดแล้วก็สามารถเช็คค่าส่งแล้วก็โอนเงินทุกอย่างได้เองเหมือนสั่งผ่านแอป Delivery เลยค่ะก็คือง่ายมากตัวนี้
เราอะขายผ่าน Delivery เจ้าอื่นไหมแล้วทำไมเราถึงมาเลือกใช้ FoodStory เป็นหลัก
ค่ะมีขายในแอป Delivery อยู่แต่ว่ามีไม่ได้ครบทุกแอปแล้วก็ไม่ได้เน้นเลยค่ะเป็นเหมือนกับว่าช่องทางเสริมของเรามากกว่าคือเราตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะขายเฉพาะผ่านช่องทางของเราคือฟ้ามองว่าถ้าผ่านแอป
อืม ค่ะ
Delivery อ่ะไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าเราอยากที่จะได้เข้าถึงลูกค้ามากกว่าคืออย่างน้อยอะถ้าเราขายผ่านระบบของเราเนี่ยค่ะสามารถรู้ได้ว่าลูกค้าซื้ออะไรเยอะแค่ไหนมีสถิติสรุปต่างๆให้เราเนาะแล้วก็เกิด
อืม
feedback มีปัญหาอะไรลูกค้าสามารถคุยกับเราโดยตรงได้เราสามารถมีข้อมูลลูกค้าโทรไปสอบถามได้เพราะว่าฟ้าก็จะมีทีมที่ว่าโทรไปถาม feedback เลยว่าอาหารที่ทานได้รับครบไหมอาหารเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะในขณะที่ถ้าเราขายผ่านแอป
อืม
Delivery อ่ะเราจะไม่มีทางได้ข้อมูลลูกค้า
อา ค่ะ
ถ้ามันผิดพลาดถ้ามันไม่อร่อยถ้าลูกค้าดันได้อาหารที่มันเสียหายอาหารหกเราไม่เราจะไม่มีทางรู้เลยรู้อีกทีคือลูกค้าอาจจะมาคอมเมนต์ให้ดาวในระบบแต่ในชีวิตจริงมันก็น้อยมากๆที่เขาจะมาคอมเมนต์เขาอาจจะแบบไม่สั่งซื้อเลยซะมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการหัก
อืม ค่ะ อืม
จี พี ด้วย
อืม
ด้วยความที่ว่าอาหารของเราอะราคาสูง
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันคิด จี พี ปุ๊บอะคือ บวกไปเป็นร้อย
อืม
มันเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ลูกค้าจ่ายราคาสูงขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะมันโอเวอร์ไปสำหรับลูกค้าก็เลยตั้งใจที่จะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าได้จ่ายในราคาที่มันคุ้มที่สุดถูกที่สุดสำหรับเขาแล้วก็ให้เขาได้สะดวกที่สุดด้วยค่ะแล้วก็พอมาเป็นแบบเข้าระบบผ่านร้านเราอะลูกค้าง่ายร้านที่เป็นฝั่งเราที่เป็นเจ้าของง่ายแล้วก็ทีมงานทั้งหน้าร้านแล้วก็ฝั่งแอดมินก็คือทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ข้อผิดพลาดก็น้อยมากๆแทบจะไม่เจอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Google เลยค่ะ <laughs> เริ่มต้นจากการหาใน Google เลยก็คือเหมือนตามปกติเนาะเปิดร้านอาหารต้องการโปรแกรมช่วยก็ไป
ค่ะ
search Google นะคะแต่ว่าออพอไป search แล้วมันมีโปรแกรมเยอะมากแต่ว่า
อืม
FoodStory เนี่ยที่เลือกคืออันดับแรกเลยร้านเราเพิ่งเปิดใหม่เนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอะเน้นทุนต่ำที่สุดเท่าที่เราทำได้
ค่ะ
เป็นโปรแกรมอื่นๆนะคะจะมีค่าขึ้นค่าอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เป็นหมื่นอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าเราซื้อไปร้านเราแบบต้องมีการ
ค่ะ อืม
move มีการขยายหรือเราไม่ได้ไปต่อแบบที่เราตั้งใจอะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ใช้นะ ต้องมานั่งขายมือสองต่ออีกอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
จุดแรกเลยคือของ FoodStory ไม่ได้บังคับใช้ คือมี iPad จบ ซึ่งเรามี
ค่ะ
iPad อยู่แล้ว ก็เลยเออใช้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จุดที่สองก็คือว่าเรื่องฟังก์ชันต่างๆ ฟ้ารู้สึกว่ามันจบสำหรับการบริหารงานหลังบ้านเนาะ คือหลายๆแอปมันจะแบบว่าบอกยอดขายก็จริง key order ได้เนาะว่าลูกค้าสั่งอะไร มันเหมาะสำหรับหน้าบ้านมากกว่า แต่ว่าฟ้ามีหลายสาขาแล้วว่าสาขาแรกเราอยู่ลาว แล้วเราคงไม่ได้ไปเฝ้าที่ลาวตลอดเวลาอยู่แล้ว เราต้องหาตัวช่วยยังไงก็ได้ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกเราต้องสามารถจัดการร้านได้ แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของพนักงานได้
อืม
ก็มาเป็น FoodStory ที่นอกจากพนักงานหน้าร้านจะได้เป็นพวก พี โอ เอส ด้วยก็มีเรื่องของการแบบมีรายงานยอดขาย
ค่ะ
มีเรื่องของการจัดการสต็อก คลังสินค้า จัดการเมนู แล้วก็ที่ชอบที่สุดแล้วก็เลือก FoodStory เลยนะคะ เพราะว่ามีระบบออนไลน์ Delivery คืออย่างที่ลาวอ่ะยังตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าคนลาวจะใช้ตอบโจทย์ไหมแต่เราคิดแล้วว่าถ้าเราได้ใช้ที่ไทยยังไงฟังก์ชันนี้มันต้องได้ใช้
ค่ะ
มันตอบโจทย์เรามากแล้วมันจบในโปรแกรมเดียวเอ่อชอบอีกตัวหนึ่งด้วยคือการที่มันตัดสต็อกในระบบเองได้ค่ะ ตัดวัตถุดิบตามที่เราตั้งค่าไว้ว่าวัตถุดิบอะไรหายไปเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ packaging อาจมีกล่องมีฝา มีอะไรที่แบบจะต้องถูกตัดสต็อกออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือฟ้าก็จะสามารถดูในระบบได้แหละว่าคร่าวๆเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่
อืม
อาจจะมีค่าขึ้นบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าทำได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอว่าให้พนักงานนับสต็อกทุกอย่างใหม่หมดเพื่อที่จะสั่งของอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อถ้าพูดตามตรงคือมันไม่ได้มีขนาดนั้น เพราะว่าเราวางแผนทุกอย่างมาหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อยากให้โฟกัสอีกเรื่องนึงก็คือว่าการที่เราบอกว่าไม่มีอ่ะมันไม่ได้ว่าทุกอย่างราบรื่น แต่มันมาจากการที่เราอ่ะมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจแล้วก็ล้มมาแบบเยอะมากๆ
ค่ะ
มันเลยทำให้ณวันนี้ที่เรามาทำธุรกิจตัวเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราต้องระวังอะไร เราต้องวางแผนอะไรคะคือแบบทำธุรกิจตั้งแต่สมัยเรียนเจ๊งบ้างรอดบ้างแบบแต่สุดท้ายทุกธุรกิจอะค่ะมันให้ประสบการณ์กับเรา มันให้แง่คิดแล้วก็วิธีการทำงานที่แตกต่างกันไป จนมาทำให้ถึงวันที่เราจะทำร้านเนี้ยเราเลยแบบวางแผน step ไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ วางแผนกันเหนียวในทุกช่องทางเลย บวกกับว่าการที่เราค่อนข้างปรับตัวเร็วค่ะ ก็คือว่าอันไหนที่มันเจอปัญหา อันไหนที่มันแก้ไขไม่ได้ เราต้องหาวิธี move on ต่อเลย คือถ้าสมมติว่าอันไหนเรารู้สึกว่ามันมันเริ่มยากแล้ว มันเริ่มติดขัด มันดูจะไม่รอด ฟ้า move on เลย ฟ้าไปเลยจะไม่นั่งวนกับแบบเราทุ่มเทมันมากเลยนะ เราพยายามมากกว่าจะได้อะไรเงี้ย ถ้าณจุดที่เราเริ่มลังเลแล้ว แล้วมันแบบไม่ได้จริงๆอ่ะ เราจะไม่ฝืนให้เสียเวลา เพราะว่าถ้ามันเสียเวลามันก็จะเสียทุกอย่างไปด้วย ถ้าใครที่ดูคลิปอยู่อ่ะ เรารู้สึกว่าเออกลัวเจ๊งกลัวอะไรอย่างเงี้ย คือพูดเลยว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่าถ้าคุณไม่ล้มคุณจะไม่มีวิธี ไม่มีทางรู้วิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้เลยว่าแบบถ้าเจอสถานการณ์เนี้ยจะต้องแก้ยังไงค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะลงมือทำ สำคัญที่สุดคือถ้าไม่ลงมือทำก็จะไม่มีทางรู้ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่กลัวว่าจะเกิดปัญหาจะติดขัด ไม่มีทางรู้เลยอะไรเงี้ยค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นนอกจากเราคิดไปเอง เราคิดไปเองทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเรารู้ว่าปัญหาจะเกิดก็แค่แค่หาวิธีแก้แล้วก็รับมือกับมัน ถ้าเกิดว่าเป็นคนทำร้านอาหารค่ะ มันไม่มีอาหารที่ดีที่สุดไม่มีอาหารที่อร่อยที่สุด
ค่ะ
มันมีแค่ว่าอาหารนั้นอะตอบโจทย์ลูกค้าแล้วทำให้ลูกค้ามีความสุขกับมื้ออาหารมากแค่ไหน ฉะนั้นแบบไม่ต้องพยายามว่ามันจะต้องดีที่สุดบนโลกใบนี้มันเป็นไปไม่ได้ทั้งธุรกิจเลยเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าที่ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อแต่ละร้านหรือเขาเป็นลูกค้าประจำแต่ละร้านเนี่ยมันเพราะว่าแต่ละร้านเขามี
ค่ะ
signature ของเขาเขามีจุดเด่นของเขาเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเมนูฟ้าบอกว่าโอเคที่บ้านเราเป็นคนใต้ที่บ้านเราทำอาหารทะเลแต่ว่าเราไม่ได้ขายอาหารทะเลทุกชนิด
ค่ะ
ฟ้าไม่ได้ขายกุ้งหอยหมึกปูปลาเราทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วเราควบคุมคุณภาพได้เราไม่จำเป็นต้องแบบหวานทุกอย่างโดยที่แบบสุดท้ายเราก็ควบคุมไม่ได้จุดเริ่มต้นแรกเลยคือต้องลองทำก่อนทำเสร็จแล้วเจอปัญหาแก้ไขเจอปัญหาแก้ไขแล้วเดี๋ยวเราจะเจอทางของเราเองต่อให้ธุรกิจเนี่ยมันเจ๊งต่อให้ไปไม่รอดอะวันข้างหน้าคุณก็จะรู้เองว่าคุณควรจะทำยังไงคุณควรจะระวังระวังเรื่องอะไรมากขึ้นค่ะ